หอการค้าจังหวัดอุบลราชธานีเตรียมจัดกิจกรรมตลาดนัดสร้างสรรค์เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
นายนิมิตสิทธิไตรประธานหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานี นางรัตนากร ทีฆธนานนท์ เลขาธิการหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานีร่วมประชุมคณะกรรมการ อนุกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชน เพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจจังหวัดอุบลราชธานี เตรียมจัดกิจกรรมการสร้างโอกาสให้ทุกภาคส่วนได้เข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรม คือเปิดตลาดนัดสร้างสรรค์ ซึ่งเป็นตลาดที่มีรูปแบบไม่เหมือนตลาดนัดทั่วไปพื้นที่ที่จะใช้มีหลายแห่งด้วยกัน แต่ที่คณะกรรมการลงความเห็นว่าเหมาะสมมากที่สุดคือถนนริมแม่น้ำมูลบริเวณตลาดใหญ่ เนื่องจากมีบรรยากาศที่สวยงาม มีลานกิจกรรม มีสถานที่จอดรถเหมาะสำหรับการจัดกิจกรรมมากที่สุด ในส่วนของผลิตภัณฑ์หรือสินค้าที่นำมาจำหน่าย คณะกรรมการจะทำการคัดสรรสินค้าที่มีคุณภาพ มีความหลากหลาย รูปแบบที่ไม่ซ้ำใครมาร่วมกิจกรรมในตลาด ในเบื้องต้นคาดว่าประมาณต้นเดือนกรกฎาคมจะสามารถเปิดตลาดได้ ทั้งนี้เพื่อให้ประชาชนได้มีกิจกรรมมีรายได้ เพื่อชดเชยในกิจกรรมต่างๆที่ได้งดจัดไป ส่วนเรื่องของผังหรือรูปแบบจะดำเนินการประชุมคณะกรรมการอีกครั้ง เพื่อให้สามารถดำเนินกิจกรรมได้เร็วที่สุด
สิ่งแรกที่เราพิจารณาก็คือว่า เหมาะสมที่จะจัดตรงไหนถ้าเกิดจะเป็นเรื่องของตลาดนัดสร้างสรรค์ ที่ประชุมก็เลือกหลายที่นะครับแต่ว่าคะแนนส่วนส่วนมากก็จะเลือกที่ริมมูลเนื่องจากว่าริมมูลนั้นบรรยากาศโดยโดยโดยรวมแล้วเราถือว่าเป็นจุดที่ สวยที่สุดของเมืองอุบลนะครับก็เลยเลือกตรงนั้น แต่ว่าในการเลือกนี้ก็คงจะต้องไปออกแบบ แล้วก็มีการคัดสรร สิ่งที่จะมา ในตลาด นัดสร้างสรรค์ของเราเนี่ยอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งคิดว่าจะจัดให้ทันประมาณสักต้นเดือนกรกฎาคมเพื่อที่จะทดแทนหรืออาจจะเป็นการ ชดเชยในสิ่งที่เราได้งดไปก็คืองานเทียนนะครับซึ่ง ในการประชุมครั้งนี้ก็เชื่อว่าจะสร้างบรรยากาศสีสันที่ ตื่นตาตื่นใจได้พอควรก็จะมีการประชุมเรื่องการวางผังกันอีกครั้งหนึ่งในเร็วๆนี้ซึ่งเชื่อว่าเมื่อสรุปเป็น แนวทางที่ชัดเจนแล้วก็อาจจะมีการแถลงข่าวอีกครั้งหนึ่งครับ